จากร้านใต้ต้นมะม่วงนะคะ เราต้องการที่จะใช้ปิ่นโตแทนใช้พลาสติก เพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกคน ลดขยะด้วยการใช้ปิ่นโต Take PINTO No plastic ค่ะ
มาร่วมลดขยะและโฟม มาร่วม Take PINTO กับเรานะคะ
ทางร้านพร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการ Take PINTO Say No Plastic นะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้งดใช้ถุงพลาสติกกันให้ได้มากที่สุดนะคะ
ไม่อยากเห็นพลาสติกเกลื่อนเมือง เรามาช่วยกันหิ้วปิ่นโตกันนะคะ ร้านเราพร้อมช่วย Take PINTO ค่ะ
ร้าน The Cook Restaurant ตอนนี้เข้าร่วมโครงการลดพลาสติกใช้ปิ่นโตของจังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับ
ปิ่นโตก็เพราะว่าเป็นโครงการที่จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับลดถุงพลาสติก และอีกส่วนหนึ่งก็คือช่วยในเรื่องเพิ่มผู้บริโภคทางเลือกใหม่นะครับ เนื่องจากว่าพอเราเห็นแล้วในสภาวะแบบนี้แล้วก็บ้านเมืองที่มีขยะล้นเมืองแล้วนะครับ เรื่องพลาสติกด้วย ก็คิดว่าปิ่นโตนี่แหละนะครับจะเป็นทางเลือกที่จะช่วยลดพลาสติกได้เป็นศูนย์เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ทางร้านโจ๊กข้าวกล้องนะคะ ได้เข้าร่วมโครงการเกี่ยวกับรักษาสิ่งแวดล้อมโดยการหิ้วปิ่นโตในการอาหารกับลูกค้าค่ะ ให้ลูกค้านำปิ่นโตมา ที่ทางร้านให้ไปกับการเข้าร่วมโครงการนะคะโดยการหิ้วอาหารไป เพื่อเป็นการลดกล่องโฟม แล้วก็อุปกรณ์พลาสติกต่างๆค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ร้านสบายสบายสเต็กพร้อมสนับสนุนโครงการ Take PINTO เพื่อลดขยะพลาสติกค่ะ
ประแดงครัวใต้สนับสนุนโครงการ Take PINTO เพื่อลดขยะพลาสติก และสภาวะแวดล้อมของเราที่ดีขึ้นนะคะ
เรามาร่วมกันรณรงค์ ลด การใช้พลาสติก เพื่อช่วยสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้ภาชนะปิ่นโต ซึ่งทางร้านก๋วยเตี๋ยวเบรกแตกเราเข้าร่วมโครงการนี้ ช่วยกันนะครับ
ร้านโคตรเซียน อยากเห็นภูเก็ตมีสิ่งแวดล้อมที่ดี จึงเข้าร่วมโครงการ Take PINTO เพื่อลดขยะพลาสติก
ถุงพลาสติกมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมทั้งทางบกและทางทะเล เราหันมาใช้ปิ่นโตแทนการใช้พลาสติกกันเถอะค่ะ Take PINTO Say No Plastic